มาเล่น map Steve กัน I am Steve Lava Chicken ไม่ใช่ เฮ้ย Roblox ผสม Minecraft ดูดิหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวใช้อยู่กี่คน ใช้อยู่สามร้อยหนึ่งคน แล้ว การเยี่ยมการเยี่ยมชมตั้งเยอะ โอเคเริ่มเล่นกันเลย ไป สตีฟอัลฟาด้วย Survival Survival โหเฮ้ย นี่มันบริจาคเลยเนี่ย ผมก็เล่นมาพักๆหนึ่งแล้ว ผม ผมก็เอา เอาอะไรมาขายอ่ะ เฮ้ย มันแลบลิ้นใส่ด้วย ที่ชิคบี้ชิกกี้เอ็นเจเขา เขาเล่นไงตัวเนี้ย ที่พี่ชิกกี้เอ็นเจเขาเล่นน่ะ แต่เวอร์ชันที่เขาเล่น Minecraft อะ เฮ้ย มันเข้ามาไม่ได้ใช่ปะอยากโดนอะคานไม่ได้ด้วยอืม ผมจะเอามาให้ดูนะครับ เดี๋ยว คือชิคพี่ชิคกี้เอ็นเจเขา เขาคือคนนี้ครับ เดี๋ยว คือเขาคือชิคกี้เอ็นเจ ชิคกี้เอ็นเจ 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 อาร์ เอ็น เจ ชิคกี้เอ็น เอ็นเจ ชิคกี้นี่ไง นี่ชิคกี้เอ็นเจ คนนี้ครับ เนี่ยไอสตีฟ ไอคลิปไหนนะ นี่ไงไอคลิปสตีฟนี่ไง
แอลฟาสฟิงโกไมอีลิน
โหโฆษณา
ใหม่เอกสิทธิ์เฉพาะของ
ไม่ใช่ YouTube Premium ด้วยนะ คนโอเค ไปเล่นกันต่อ โอเคมาต่อ yes jump scare จะเป็นไง เฮ้ย มันไม่เหลี่ยมนะเนี่ย Minecraft แต่ Minecraft ไม่เหลี่ยม สตีฟด้วย ที่นี่น่าจะปลอดภัยตรงเนี้ย แต่ safe zone ปลอดภัยมากกว่า เฮ้ย มันไม่ไล่เลยอะดู เอ๊ะเฮ้เอ๊ะเฮ้เอ๊ะเฮ้
อืมคืออะไรอ่ะ
ไม่
กูใกล้ไปป่ะลูก
ไม่ได้ ดูดู ดูดูดูแม่โอ้เอ๊ะแม่แม่ผมบอกว่าคืออะไรอะ โอ้โห ตัวแตก อยากโดน jump scare อะโอ้ ไม่เห็นโดนเลยอะเออ ไม่เห็นโดนเลยอะโอ้สตีฟกระจอกโอ้ย <laughs> ไม่น่าไปทักเขาเลย เนี่ย เห็นเสื้อไอไมเกผมด้วย ขายแร่ที่นี่ เอ้า หันไม่ได้วะ อยาก อยาก บรรยากาศข้างนอก อยากกดออกเกมจังเลยวะ ทุกคน ถ้า ถ้าทุกคนมาเล่นเนี้ย อาการน่าจะเหมือนผม คือผมบรรยากาศพออยู่คนเดียวอยากกดออกเกมจังเลยอะ แค่บรรยบรรยากาศก็ survival แล้ว แล้ว ตัด สิ่งนี้อยาก reset เอือ แล้วสิ่งนี้ สิ่งนี้อยากกดออกเกมจังเลยอะทุกคน เฮ้ยดูดิ เฮ้ยทำไมมันไม่ตีเจ้าหมอนั่นน่ะ เฮ้ย รอด้วย ไอ้บ้า สตรงสตีฟอะ เอ้า อะไรวะ เช็ด โอลิเช็ด เฮ้ย มัน มันจ้องจะเล่น มันจ้องจะต่อ เฮ้ย มัน jump scare มันฆ่าโดย jump scare ทุกคน แต่เรายังไม่ขุดสักบาทนึงเลยอะ หืม แล้วเราจะขุด แล้วเราจะถือ pickaxe ไว้ทำไมเนี่ย มีขวานแต่ผมจะปรับเป็น ภาษาอังกฤษ เง pickaxe ชิง Holy shit เช็ดคือเช็ดโต๊ะใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย มันไม่ไล่คนเลยอะ แล้วมันไม่เหลี่ยมด้วย เออ เดินเข้าได้ชิวๆ แต่โดนตัว โดนเข้า ผมเข้าได้ชิวๆอะ แต่เรายังไม่ได้เก็บสักบาทหนึ่งเลยเนี่ย บริจาค โอ้ อืม แล้วก็ไปขุดแร่ได้ตามสบาย บรรยากาศ ทำให้ผมอยากกดออกเกม เพื่อนรอด้วยเฮ้ย อีกแล้ว มา มา Shit เมื่อกี้ทุกคนได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหมทุกคน ไม่ได้ถามคุณ
แม่ผมเองครับ
เฮ้ย อะไร โอ้ มาดิไม่ได้แดกกูหรอก เกมหนีสตีฟ เกมหนีสตีฟแล้วก็ขุดแร่ไม่ เกมหนีเกมหลอกสตีฟใช่ เฮ้ย มันไม่เดินก็บ้าแล้ว เฮ้ย โอ้ เฮ้ย มันเหมือนไมค์คราฟเลยอะ โอ้ ทุกคนไหนๆเราก็เล่น Minecraft แล้ว เราไปหาแบบแนว Minecraft ดีกว่า อะไรเนี่ย สตีฟ อันเดิมนี่ ไม่ใช่นี่ เออ Minecraft เราไปพิมพ์คำว่า Minecraft ไป Minecraft นี่ไง Minecraft เราจะมาเล่นแบบ Minecraft กัน เออ Minecraft Minecraft ไม่คง Minecraft ของตูของ ของตรู ของกรูตู ไปไหน เฮ้ย มันมีคนที่ตั้งชื่อว่า Minecraft มีด้วยเหรอ เฮ้ย มันชื่อผมจังเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย พี่หน้าหล่อ สามคน อ่ะ เราแอดหมดเลยอ่ะ อ้าว อะไรวะ โอเคครับ ผมมาสร้างเซิร์ฟส่วนตัว ที่ผมสร้างเซิร์ฟส่วนตัวเพราะว่า มัน โอ้โห โบราณมาก ก็เพราะว่ามันชอบมีคนมาเกรียนผม เพราะฉะนั้นผมต้อง สร้างเซิร์ฟส่วนตัว โอ้โห โบราณมาก ทุกคน โบราณมาก มันเน็ต มันเกี่ยวที่เน็ตผมหรือมันเกี่ยว มันเกี่ยวที่ไอ ไอเกมเนี่ย มันเกี่ยวที่ผม มันเกี่ยวที่เน็ตผมหรือว่ามันเกี่ยวที่เน็ตเกมเนี่ย ช่วยบอกหน่อย อ้าว โอ้ no เฮ้ยมันไม่เหมือนไมน์คราฟของแท้ที่ผมเล่นไปนะ อ้าวอ้าวอ้าวใครมาทำหลุม มันไม่เหมือนไมน์คราฟของแท้นะ เพราะว่า ไมน์คราฟของแท้พอ มีอันนึงอ่ะมันมาขวางใช่ไหม มันมันต้องต่อเลย ถ้าสมมติว่าเรามี item อันหนึ่ง ถ้าเราไปขุด item เดิมมันก็ ต่อให้อยู่แล้วอะ ไม่รู้ว่ามันจะครบ โอ้โห ขุดโคตรช้า คุณได้ยินเสียงไหม
คราวนี้คุณคงต้องยอมรับแล้ว
โอ้โห ตัวละครกู
สมบูรณ์ใช่ไหม พลังของผู้คนกลุ่มนี้ก็เหมือนกับเมล็ดพันธุ์ที่นั่นมีศักยภาพในการพัฒนาสูงมาก
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ ผมลืม ผมโง่ลุงจริงๆอ่ะ เชื่อดิ
ชื่อน่าสนใจดีนะผู้ใช้อื่นๆเริ่มเข้าร่วม
crafting แล้ว นี้ผมเล่นไม่ค่อยเป็นอ่ะ
ถ้าจะให้คนยอมรับ ก็คงต้องใช้เวลาอีกสักพัก สรุปคือนายกำลังหลอกฉันอยู่คนเดียวสินะ นี่ ฉันลงเงินให้นายแล้วนายไม่รู้จักใช้มันเหรอ งั้นวางใจได้เลยเงินของคุณจะไม่ปล่อยให้อยู่เฉยๆแน่
โหผมเล่นไม่เป็นมากเลยอะดูดิ งั้น วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ คือผมไปแบบดื้อๆเลยนะ ผมไปแบบดื้อๆเลยนะ บ๊ายบาย sub subscribe ด้วย คอมเมนต์ด้วย subscribe ด้วย กดไลค์ด้วย ได้ไหม ไม่ค่อยมีเลย